สวัสดีค่ะ พบกับงวดนี้รวย วันนี้เรามาคำนวณเต็งเลขเด็ดแนวทางเลขเด่นเลขเด็ดมาเลให้กันชัวร์ๆสูตรงวดต่องวดค่ะ สูตรจะเป็น 4 สูตร สูตรแรกจะเป็นหลักพันรางวัลที่ 2 บวกหลัก 10 รางวัลที่ 1 หลักร้อยรางวัลที่ 1 บวกหลัก 10 รางวัลที่ 2 หลักร้อยรางวัลที่ 1 บวกหลักพันรางวัลที่ 3 และหลัก 10 รางวัลที่ 1 บวกหลักหน่วยรางวัลที่ 1 ค่ะ ก่อนจะไปดูการคำนวณตรวจสอบความแม่นยำของสูตรฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดสูตรหวยใหม่หวยเด็ดๆสูตรของเราบอกกันทุกรอบย้ำกันทุกงวดและประสูตรงวดต่องวดค่ะ สูตรไหนที่มีเลขเข้าเราก็จะนำกลับมาคำนวณให้ทุกคนได้ตามลุ้นกันอย่างเช่นเคยเอาละค่ะเราก็ทำการจับคู่หน้าคูณคู่หลัง เพื่อหาตัวเลขเดี่ยวและตัวเลขจากสูตรกันเลยค่ะ ก็จะได้เป็น 54คูณ18 ค่ะ เท่ากับ 972 หลักพันหลักร้อยไม่มีใส่เลข0ไปเลยค่ะ4คูณ10 เท่ากับ 40 หลักพันหลักร้อยไม่มีก็ใส่เลข0เช่นเดียวกันค่ะ 97คูณ64 เท่ากับ 6208 เลขเดี่ยวที่ได้จะได้เป็น 4 8 0 2 9 6 และ 7 ค่ะ ตัวเลขจากสูตรค่ะจะได้เป็น0บวก7เท่ากับ 7 9บวก4เท่ากับ 13 ใช้แค่เลขหน่วยก็จะได้เป็นเลข 3 ค่ะ 9บวก6เท่ากับ 15 ใช้แค่เลขหน่วยก็จะได้เป็นเลข 5 ค่ะ และ7บวก2เท่ากับ 9 เลขเด็ดที่ได้นะคะจะได้เป็น 0972 0040 6208 4806 4802 7359 2493 และ 2936 ค่ะ ในสูตรนี้นะคะมีเลขเด็ดรางวัลใหญ่เข้าเต็มๆ2รางวัลใหญ่ด้วยกันค่ะ นั่นคือ 7359 และ 2936 ค่ะ ตัวเลขที่เข้านะคะก็มาจากตัวเลขเดี่ยวและตัวเลขจากสูตรกันเลยค่ะ เอาละค่ะ เรามาคำนวณรู้ก่อนออกแนวทางเลขเด็ดมาเลนะคะ ในงวดที่ 5 กรกฎาคม 2566 ก็ทำการจับคู่หน้าคนคู่หลังเพื่อหาตัวเลขเดี่ยวและตัวเลขจากสูตรกันเลยค่ะ ก็จะได้เป็น 73คูณ59 เท่ากับ 4307 23คูณ96 เท่ากับ 08 และ4คูณ16 เท่ากับ 64 หลักพันหลักร้อยไม่มีใส่เลข 0 ไปเลยค่ะ เลขเดี่ยวที่ได้จะได้เป็น 4 7 0 8 2 6 และ 3 ค่ะ ตัวเลขจากสูตรค่ะจะได้เป็น2บวก0เท่ากับ2 3บวก0เท่ากับ3 3บวก0เท่ากับ3และ0บวก7เท่ากับ7ค่ะ แนวทางเลขเด็ดที่ได้นะคะก็จะได้เป็น 4307 2208 0064 4708 8263 2337 และ 6463 ค่ะ ตัวเลขทั้งหมดที่เราให้ไปเป็นเพียงแนวทางสำหรับการเลือกซื้อเท่านั้นนะคะ ตัวเลขอาจจะเข้าหรือไม่เข้าก็ได้ค่ะ ใครชอบตัวเลขไหนเรียกสลับจับคู่ตัวเลขหน้าหลังเพิ่มก็แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนเลยนะคะแอดหวังทุกงวดค่ะว่าแต่ละสูตรแต่ละงวดที่แอดให้ไปจะมีตัวเลขที่เข้าหรือใกล้เคียงบ้างค่ะ ถ้าพลาดไปยังไงแอดต้องขอโทษขออภัยทุกคนกันไว้ด้วยนะคะแอดจะพยายามคิดสูตรเด็ดๆเต็งเลขเน้นๆสูตรงวดต่องวดให้ทุกคนที่ตามลุ้นกันในทุกๆงวดกันเลยทีเดียวค่ะสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดสูตรหวยใหม่หวยเด็ดๆ กับช่องวันนี้รวย